ถามว่าละลายแค่ไหน แค่เรามองเห็นหน้าเราในนี้ค่ะ เอาให้เงาแบบว่ามองเห็นหน้าเราเลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ เห็นสูตรกันไปแล้วเนาะ วันนี้ครูเล็กจะมาทำบราวนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบราวนี่ครูเล็กออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ พอดีวันนี้ครูเล็กทำหลายสูตรค่ะ เพราะว่าจะเอาไปให้ เด็กๆอะค่ะ เอาไปฝากเด็กๆ แล้วก็ไปฝากน้องด้วย แล้วเขาก็ชื่นชอบมาก เด็กในที่นี้หมายถึงเด็กหอของครูเล็กอะค่ะ ที่เขาเคยอยู่แล้วเขาก็ทักมาโอ้อยากกินอยากกินแล้วก็เอา เดี๋ยวทำไปฝากเขาอะค่ะ พอดีจะไปบ้านเขาพอดีเลย ก็เลยจะไปฝากด้วย เห็นสูตรกันไปแล้วเนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นไข่นะคะ ไข่ พอเราใส่ลงไปอย่างนี้แล้วเราต้องหาน้ำมันหรือหาอะไรใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งให้เขาอยู่แบบนี้เดี๋ยวหน้าเขาจะ เป็นไตๆอะค่ะ เขาจะแห้ง ว่าแล้วเราก็มาตีกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะ วันนี้คุณเล็กใส่น้ำตาล2อย่างเลย ตีด้วยความเร็ว ปานกลางนะคะ เราไม่ตีฟูเนาะ เราตีแค่ให้น้ำตาลละลายค่ะ แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ตะกร้อมือด้วยซ้ำ ปกติคุณเล็กจะไม่ใช้เครื่องอะค่ะ เพราะว่า ก็ทำแค่สูตรเดียวแต่วันนี้ทำเยอะเนาะ วันนี้ไข่เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็จะเติมวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็ ผงโกโก้ เนย แล้วก็ดาร์กช็อกนะคะ เราก็จะเอาไปละลายในไมโครเวฟค่ะ 30 วิ แล้วก็ออกมาคนๆๆจนกว่าเขาจะละลายแบบนี้นะคะ ถามว่าละลายแค่ไหน แค่เรามองเห็นหน้าเราในนี้ค่ะ เอาให้เงาแบบว่ามองเห็นหน้าเราเลยเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็อุ่นแล้วค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ เราก็จะมาคนต่อค่ะ ไม่ตีความเร็วสูงนะ เราตีเรื่อยๆค่ะ ให้ส่วนผสมมาเข้ากัน แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราก็จะไปใช้พายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมแป้งลงไปนะคะ ในแป้งมีผงฟูด้วย แล้วก็ในน้ำตาลเมื่อกี้มีเกลืออยู่นะคะ ครูเล็กใส่ไปเลยเมื่อกี้ไม่ได้บอก เราก็จะมาทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ ส่วนผสมเขาหนืดมากเลย ถ้าเราใส่ลงไปเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะ ผสมกันลำบากอะค่ะ ทยอยใส่ลงไปเนาะ ค่อยๆใส่ลงไปอย่างนี้จนแป้งเราหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อบราวนี่ที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ คุณเล็กไม่ได้ใส่ในพิมพ์เนาะ แล้วก็ไม่ได้ใส่พิมพ์สี่เหลี่ยมเพื่อตัดด้วย เพราะว่าเอาไปฝากเขาเดี๋ยวเราก็ใส่ ถ้วยไปเลย จะได้ ดูดีอะค่ะ วางใส่ถ้วยแบบนี้ไปเลย พอเขาจะทานเขาก็หยิบมาถ้วยหนึ่งก็จบเนาะ เรามาตักใส่พิมพ์กันนะคะ อันนี้เป็นสกู๊ปไอศครีมนะคะ คุณเล็กซื้อมาจากไดโซค่ะ ทีแรกเอามาใช้ทำ คุกกี้ไอศครีม แต่ว่าก้อนเธอใหญ่ไปมากเลย ก็เลย บังเอิญเลยค่ะ ได้มาตักบราวนี่สบายเลย เราก็จะตักแบบนี้ค่ะ ไปจนหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนที่เราจะเอาเข้าอบ หน้าตาเขาจะเป็นฟิล์มให้เราเห็นหรือก่อนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้เป็นบราวนี่ที่เราตักใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ คุณเล็กจะพักเขาไว้ไปอีก10นาทีอะค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปอบนะ เขาจะได้มีฟิล์มให้เราเห็น เป็นลางๆ เดี๋ยวเราไปนำเข้าอบกันนะคะ ไฟ 140 องศานะคะ คุณเล็กใช้เตาเทพอบ ตั้งเวลาไว้ประมาณ 20 นาทีไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เข้าอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาออกจากเตาใหม่ๆเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บราวนี่ของคุณเล็กนะคะ ระยิบระยับเลย หน้าย่นระยิบระยับเลยค่ะ เป็นฟิล์มหมดเลยนะคะ ตรงนู้นก็มีค่ะ เพราะคุณเล็กทำเยอะวันนี้ เอาไปฝากเด็กๆเขาคงชอบแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ คุณเล็กจะขอเลือกชิ้นที่ไม่ค่อยสวยนะคะ มาดูเนื้อข้างในกัน นี่ขนาดไม่สวยนะ นี่ฟิล์มแตกระยิบระยับเลย ดูเนื้อข้างในกันนะคะ เนื้อฉ่ำมากเลยค่ะ เนื้อฉ่ำมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ว่าแล้วก็ต้องทานให้ดูใช่ไหมคะ เนื้อก็ฉ่ำจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีฟองอากาศอยู่ข้างในนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดเนาะ เพราะว่าวันนี้คุณเล็กใช้เครื่องมือถือตีไงคะ ธรรมดาเราควรจะใช้แค่ตะกร้อมือก็ตีได้แล้วค่ะ บอกเลยค่ะ ใครได้ชิมนะคะ ชีวิตนี้ มีความสุขแล้วค่ะ เนื้อเขาหนึบๆนะคะ แล้วก็เข้มมากเลย เข้มกับช็อกโกแลตเรามากเลย แล้วคุณเล็กก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลมากเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย บราวนี่เนี่ยเขาจะต้องเป็นฟิล์มด้วยน้ำตาลด้วยนะคะ น้ำตาลมีผลต่อการเป็นฟิล์มของบราวนี่ แต่ว่าคุณเล็กก็พยายามลดให้เหลือน้อยลงน้อยลงแล้วอะค่ะ รสชาตินี้เข้มอร่อยไม่หวานมากค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ แล้วจะรู้ว่าอร่อยเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ทำเป็นของฝากนะคะ ยิ่งฝากเด็กๆด้วยอย่างเงี้ย เขาคงดีใจแน่ๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ไปทำตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูเล็กด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ